สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็มาเจอกับ GM Carrot แล้วก็ GM T-Rex อีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาแข่งเกมไพ่13 ใบกัน เอาล่ะกติกาก็แต่กติกาเดิมเลยนะพร้อมไหมคะ GM T-Rex
พร้อมครับ
ไปสร้างห้องเล่นกันเลย
มาเลยมาเลย
เอาล่ะนี่นะคะจะสร้างห้องแล้วนะคะ500,000เนาะโอเคกดยืนยันอันนี้นะคะ
เชิญนั่งค่ะ
ก็คือมันจะกำหนดไม่ได้อะเนาะว่าเราเล่นได้กี่คนโอเค
โอเค
เอาล่ะจัดยังไงดีอันนี้นะคะเกมนี้นะคะก็จะเป็นการจัดไพ่คนที่รู้ว่าไพ่ไหนเนี่ยมันมีค่ายังไงอ่ะก็จะได้เปรียบนะคะ
ทำไมไพ่มันเป็นอย่างนี้อาจจะชนะได้ไงเนี่ย
GM ฟรีเล็กเริ่มบ่นแล้วนะคะแต่ไม่ต้องห่วงค่ะรู้สึกว่าไพ่ของ GM แครอทก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เหมือนกันต้องเกมนี้ต้องใช้ความคิดนิดนึงอ่ะบางทีเราอาจจะพลาดอะไรไปเพราะไพ่มันเยอะเนาะ ก็ต้องใช้สมาธิในการเล่นนิดนึง
ยัง
ก็เป็นไปได้หลายทางแต่
โอเค GM ทูเล็กจัดไพ่เสร็จแล้วนะเรารู้กันว่าใครจะชนะ
โอ้ไพ่ไม่ดีเลยอ่ะไม่รู้จะจัดยังไงแล้วแต่หมดเวลาแล้วอ่ะก็ต้องลง
ติ๊กตอกติ๊กตอก
สี
ว้าวชนะ
ตอนนี้ GM ต้องชนะไปแน่เลยอ่ะ GM ทีเล็ก
หนึ่งคู่
โอ้ยชนะติดอีกแล้ว
อะ แครอทต้องแพ้เกมนี้แน่ๆเลยค่ะทุกคน
ไพ่แซก
อืมชนะทั้งหมด All Q เป็นไงล่ะ
อคิวอ่ะ
โอ้เซ็งอะ
พอเป็นอคิวก็จะโดนคูณสองแบบนี้นะคะ โอ้หายไป 3 ล้านแน่
ไม่นะ
ดวงเดียววันนี้
ไม่พอใจเลยไม่ดีแล้วเราต้องตั้งใจเล่นมากกว่านี้นะดูสิอยากจะได้แบบ ไพ่มังกร ไพ่สามสีอะไรเงี้ยเนาะ
โอ้ยตานี้น่าจะไม่ชนะนะเนี่ย
ตอนนี้ก็ไม่ดูไม่ดีเหมือนกันยังไงดีนะยังไงดี จะเป็นอย่างนี้ได้หรือเปล่า
จัดยังไงดีนะเนี่ย
ไม่ได้อะไม่ได้อะทุกคนมันไม่ได้อะจะแพ้ไหมเนี่ย
อืม รู้สึกยากจังเลยอะ
สามสี่ห้าเอาได้นี่ว่าสีได้นะคะสีได้ สีได้ อ๋อ
โอเคตามนี้แหละ
ก็คงจะได้แค่นี้นะคะดูเหมือนว่า GM Carrot ก็จะแพ้อีกแล้วนะคะตานี้
สี
สีชนะอีกแล้ว ไม่รู้รอบหน้าจะชนะ
หนึ่งคู่
ตาย ตายเลย
โถ
ว้าวเหลือแค่12
แหม่ม
ล้านนะครับ
โถเซ็งอะ
GM แครอท
โดนอีกแล้วนะคะ
จะหลุดแล้วนะ
เกือบแล้วเชียว
หลุดแล้วหรือเปล่าเฮ้ยหลุดแล้วปะเนี่ย
หลุดแล้ว
อ๋อ
บ๊ายบาย
เอาละค่ะตานี้นะคะก็ความพ่ายแพ้เป็นของ GM Carrot นั่นเองนะคะโอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็จบแล้วนะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย
ขอบคุณที่รับชมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพจเล่น89ด้วยนะครับ
เล่น89